ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງລັດເພິ່ງຮູ້ວ່າລົດໂຕໂຍຕ້າທີ່ຄົນລາວນິຍົມໃຊ້ໃນປະເທດລາວທຸກຄົນ ເພິ່ນຜະລິດທີ່ປະເທດໄທ ແລະ ເປັນໂຮງງານທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າປະເທດໄທນີ້ຄືສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ໃນການຜະລິດໂຄງສ້າງອົງປະກອບຕ່າງໆ ພີ່ນ້ອງ. ແລະ ທີ່ສຳຄັນນະ ເປັນລົດທີ່ຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນທຸກຄົນທີ່ນິຍົມໃຊ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນວີອອສ ຟໍຈູເນີ ຕ່າງໆ ທຸກຄົນ ຄືມີເຍອະມາກທຸກຄົນ. ຄືປະເທດໄທທຸກຄົນ ເພິ່ນສ້າງໄດ້ຂະໜາດນີ້ເລີຍບໍທຸກຄົນ? ໂຮງງານເຂົາມີຫຼາຍແຫ່ງມາກທຸກຄົນ ມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ. ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງລັດທິດາ Chanel ເດີຈ້າ ພີ່ໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດຈະພາພີ່ໆມາເບິ່ງໂຮງງານຜະລິດລົດທຸກຄົນ ລົດຍີ່ຫໍ້ໂຕໂຍຕ້າ. ຄືນ້ອງລັດບໍ່ຄິດວ່າເພິ່ນຈະຜະລິດທີ່ປະເທດໄທທຸກຄົນ ເພາະວ່າເປັນຍີ່ຫໍ້ ຫຼືວ່າລົດທີ່ຄົນລາວທົ່ວປະເທດລາວແຫຼະທຸກຄົນທີ່ນິຍົມໃຊ້. ຄືນ້ອງລັດເຫັນແບບຜ່ານມານີ້ຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ ທີ່ຄົນລາວແບບນິຍົມໃຊ້ເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຍີ່ຫໍ້ຂອງໂຕໂຍຕ້າທຸກຄົນ. ແລະ ມື້ນີ້ນ້ອງລັດຊິພາພີ່ໆມາເບິ່ງມາຊົມໂຮງງານຜະລິດທຸກຄົນ ແລະ ຂັ້ນຕອນການຜະລິດເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ອົງກອນອົງປະກອບຂອງເພິ່ນຈະເປັນແນວໃດເນາະ ມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນ. ແລະ ກ່ອນຈະໄປຊົມຄລິບ ນ້ອງລັດຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຊ່ອງເພິ່ນເດີຈ້າ ທີ່ນຳຄລິບມາຣີແອັກຊັນ. ໄປທຸກຄົນໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນ ຄວາມອະລັງການ ແລະ ຂັ້ນຕອນການຜະລິດຈະເປັນແບບໃດພີ່ນ້ອງ. ຄືບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄົນໄທນີ້ເກັ່ງແຮງທຸກຄົນ ໃນດ້ານການຄົ້ນຄິດ ປະດິດຂຶ້ນມາທຸກຄົນ. ນີ້ຄືແບບເຫັນແລ້ວແບບນ້ອງລັດອອນຊອນພີ່ນ້ອງ ອອນຊອນແຮງອີ່ຫຼີ. ຄືປະເທດໄທນີ້ມີຫຼາຍຢ່າງແຮງທີ່ເຮັດໃຫ້ນ້ອງລັດອຶ້ງແລ້ວກະທຶ່ງນະທຸກຄົນ ມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ.
ผลิตอะไรบ้างครับ
ฟอร์จูเนอร์ครับ และก็รถกระบะก็คือรีโว่ครับ
แล้ววันนี้เราจะได้ดูรีโว่หรือว่าดูฟอร์จูเนอร์ครับ
อ๋อ วันนี้จะไม่ได้เน้นไปเรื่องของการผลิตที่ให้ดูการผลิตรถ แต่วันนี้ที่อยากจะชวนเชิญมาก็คือเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม เพราะว่าโตโยต้าบ้านโพเองเป็น 1 ใน 5 ของโรงงานต้นแบบแห่งความยั่งยืนในโตโยต้าโกลบอล ซึ่งเรามี 5 ที่ก็คือประเทศไทยคือที่นี่นะครับ บริษัทแม่คือที่ญี่ปุ่น และก็ที่อังกฤษ ฝรั่งเศส และก็ที่อเมริกาครับ
ทำเรื่องความยั่งยืนนี่มันไม่เมื่อยเหรอฮะ
อ๋อ ไม่ฮะ มันคือการบริหารจัดการครับ
ผมเชื่อได้แหละว่าถ้าพูดอีกเดี๋ยวไม่เห็นภาพ ผมว่าเราไปดูข้างในดีกว่าว่ายั่งยืนยังไงเนาะ
ฝนเริ่มปรอยมาแล้ว
ไปดีกว่า ไป ไป ไป
ที่นี่ก็จะผลิตอยู่ที่กำลังการผลิตอยู่ประมาณ 230,000 คันต่อปีที่แม็กนะครับ ทุกๆ 55 วินาทีเราจะผลิตได้ 1 คัน
อันนี้คือสนามเทสเหรอครับ
อันนี้เป็นโปรเซสสุดท้ายของการผลิตแล้ว แต่จริงๆ ในโรงงานเราจะมีทั้งหมดอยู่ 6 กระบวนการการผลิต ซึ่งเน้นเรื่องของคุณภาพ และรวมถึงเทคโนโลยีที่นำมาใช้ รวมถึงการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรามีสายการผลิตหลักอยู่ 6 ที่ ตั้งแต่เริ่มเอาแผ่นเหล็กเข้ามาปั๊มที่โรงงานปั๊มชิ้นส่วนก่อน แล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการเชื่อมตัวถัง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการพ่นสี ส่วนที่เป็นพลาสติกต่างๆ เนี่ย เราจะมีโรงงานฉีดพลาสติก โรงงานที่เรายืนตรงเนี้ยคือโรงงานประกอบ ซึ่งจะเห็นว่ารถเนี่ยเริ่มประกอบเสร็จก็จะออกมาเป็นคันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการทดสอบคุณภาพ
ขอคุยถึงสิ่งที่อยู่บนหัวก่อนเลยนะ
อันนี้ก็คือคาราคุริ ซึ่งเป็น สิ่งที่เราทำเองแล้วก็พัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าไคเซนไคเซนเป็นศัพท์ภาษาญี่ปุ่นหนึ่งใน Toyota Way concept ก็คือการพัฒนาและก็ปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งโรงงานของบ้านโพเนี่ยอยากจะเป็นเรื่องของโรงงานแห่งความยั่งยืน เราต้องทำมากกว่านั้นครับ เราต้องมีคำว่าโคดาวาริไคเซนละเอียดพิถีพิถัน
อย่างรางนี้มีมานานหรือยังครับพี่
4-5 ปีละ
แล้วโรงงานโตโยต้าทุกที่จะมีอะไรแบบนี้หมดไหมฮะ
มีเหมือนกันทุกที่เพราะว่าเราใช้หลักก็คือเราทำเสร็จเราใช้ได้เราก็ให้ความรู้ถ่ายทอดไปอีกโรงงานอีก
จากนี้ไปไหนต่อครับพี่
เมื่อกี้สนใจเรื่องไคเซนที่เป็นคาราคุริเดี๋ยวผมจะแนะนำน้องมิน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและก็เป็นคาราคุริ girl ของโรงงานบ้านโพให้รู้จัก
สวัสดีครับสาวอะไรนะ
สวัสดีครับ ครับ คาราคุริ Girl
สาวคาราคุริ girl
คาราคุริ Girl
ชื่อเหมือนมีตำแหน่ง
คือภาพในใจคือเหมือนแบบ
เฮ้เฮ้
ที่นี่จะมีวัฒนธรรมคือก่อนที่จะข้ามเราก็จะมีการ confirm ความปลอดภัยก่อน เพราะว่าในโรงงานเรามีรถมีกระบวนการผลิตที่มันมีรถวิ่งไปวิ่งมาพร้อมๆกันนะดังนี้ก่อนแล้วก็ด้านนี้แล้วก็ไปด้านนี้ครับโอเคครับ
ตอนนี้เหมือนเด็กอนุบาลเหมือนกันนะข้ามถนนนะพวกเราอะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
แสดงว่าข้ามหนึ่งครั้งเราก็ต้องจิ้มหนึ่งครั้ง
ถูกต้องครับผม
ใช่ค่ะ ขวาซ้าย
โห โรงงานที่ใหญ่จริงเนาะ
พื้นที่ทั้งขอบเขตของโตโยต้าบ้านโพเนี่ย 1,600 ไร่หรือประมาณ2,500,000 ตารางเมตร ปัจจุบันพื้นที่ที่ใช้อยู่จริงๆประมาณ 30% ที่เป็นตัวโรงงานจริงๆพื้นที่ตอนนี้ก็คือต้นไม้มีพื้นที่สำหรับโซล่าฟาร์มอะไรต่างๆที่เราใช้ประโยชน์อยู่นะครับ
ที่เป็นตัวโรงงานจริงๆ ที่เหลือคือเป็น ต้นไม้
อย่างโซลาร์ฟาร์มที่นี่กี่เมกะวัตต์ครับพี่
บนอาคารนี้จะมี solar rooftop และก็ solar farm เฟสหนึ่งตอนนี้มีอยู่ 12 เมกะวัตต์ถ้าติดตั้งเสร็จในเดือนธันวานี้จะได้ทั้งหมดรวมกันแล้ว 30 เมกะวัตต์เท่าๆกับสนามฟุตบอล 8 สนาม
โอ้สนามไฟเลี้ยงตำบลตำบลหนึ่งได้เลยนะ
ลองดูก็คือแอนฟิลด์8แอนฟิลด์ครับ
โอ้โห แสดงว่าพี่เป็นเด็กหงส์ใช่ไหม
ไม่ต้องถามว่าเชียร์ใครนะครับ
แมนยูนี่เอง
ไม่ใช่ครับลิเวอร์พูลสิครับโอเคแล้วเดี๋ยวเข้าคาราคุริกับน้องมินครับ
โอเคครับ
มึงคาราคุริ girl
ที่นี่เราเรียกว่าคาราคุริแลนด์เหมือนเป็นสวนสนุกอะค่ะ
เอาคำว่าคาราคุริก่อนครับแปลว่าอะไรครับ
คาราคุริก่อน คาราคุริแปลว่ากลไกอัตโนมัติ เราใช้กลไกกลศาสตร์ กลไกกลศาสตร์ก็คือพวกรอก พวกคาน พวกพื้นเอียง หรือกลไกธรรมชาติที่เอาแรงโน้มถ่วงของโลกอะค่ะ
อย่าบอกว่าไอ้ที่ไหลๆอยู่นั่นน่ะเป็นพื้นเอียงแล้วเขาไหลตามน้ำหนักตัวไป
ใช่ถูกต้องจากกลไกที่บอกเราจะทำเหมือนเป็นชุดเรียนรู้ให้น้องๆที่ทำงานในโรงงานโตต้าค่ะ สามารถมาเรียนรู้ตรงนี้ได้ อันนี้ก็ใช้พื้นเอียง อย่างเช่นเราสามารถกดตรงนี้ก็ให้น้องเข้าใจง่าย ๆ ว่าแค่เป็นพื้นเอียง
มันก็ไหลแล้ว
ไปแล้ว
ใช่
พลังงานอะไรครับที่เป็นตัวมาโยก
อย่างเริ่มตอนแรกเราต้องมี initial มีพลังงานเริ่มให้ก่อน
ตรงนี้อาจจะใช้คนก็ได้ใช้ไฟฟ้าก็ได้
แต่เมื่อเริ่มแล้วมันจะ smooth จนจบ
มันก็จะไหลไปเอง
ได้เลยครับ
กระบวนการอันนี้เป็นกลไกที่เราเปลี่ยนทิศทางได้ จากเดิมที่มันตรงมาลักษณะเหมือนแนวตรง เราจะเปลี่ยนทิศทางคือใช้ลักษณะจุดหมุน มีลิงก์กับตัวรอก แล้วก็มีตัวเชือกในการ linkage มันนะคะ ตัวนี้หลักการง่ายๆ เหมือนว่าถ้าเวลาเราจะยกของ 2 กิโล ปกติเราต้องใช้ของ 2 กิโลเท่ากันมายก
เป็นการถ่วงน้ำหนัก
balance ถูกไหมคะ แต่ว่าเราใช้ทฤษฎีรอก
ใช้รอกสอง
มันจะ save แรงได้อยู่ที่ครึ่งหนึ่งจากนั้นเราก็จะนำกลไกเนี้ยค่ะ ไปประยุกต์ใช้ที่หน้างาน แต่ว่าก่อนจะไปการผลิตเราอยากให้น้องมีไอเดียก่อน เราก็เลยทำตัว จำลองหรือเรียกว่าชุด simulation ขึ้นมา เมื่อกี้บอกว่าอยากขึ้นรถไฟเหาะใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ฝันเป็นจริงแล้วค่ะ
อ๋อนั่นเราดิ
ชุดนี้จะเป็นชุดจำลองการขนส่งตัวกันชน เราทำเป็นตัวมินิกันชนเล็กๆ พาพี่ๆขึ้นรถไฟเหาะไปด้วย จะเริ่มจากจุดแรก แล้วก็จะผ่านกลไกต่างๆ แล้วก็กลับมาจุดเดิม โดยที่ไม่ใช้พลังงานเลย
ซึ่งพลังงานที่ใช้มีแค่จุดเดียวคือจุดสตาร์ทใช่ไหมครับ
จุดเริ่มถูกต้องให้แรงตอนเริ่ม
กดลงไปเลย1 2 3ครับ อ๋อมันไปอีกอ๋อมันมีหมุนด้วย
อ๋อมันหมุนด้วยตัวเอง
อันนี้กลไกพื้นเอียงแล้วก็หมุนแล้วก็ไปตามลักษณะทางที่เป็น curve เลี้ยวไปอันนี้ใช้ลักษณะของพื้นเอียงเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีดกลับด้วยกลไกสปริงนะคะเมื่อมาชนจุดนี้ก็จะดีด auto กลับ
โอ้โห
เพลิน
แล้วก็กลับมาที่เดิม
ไอ้กันชนที่เราเห็นลอยอยู่บนหัวเราฝั่งนู้นนะครับที่มาจากโรงฉีดพลาสติก 400 เมตรไอ้นั่นก็คือใช้กลไกนี้ยาวมา 400 เมตร
ใช่ค่ะจริงมีอีกกลไกหนึ่งอันนี้วน loop กลับมาจุดเดิมใช่ไหมคะแต่อันนี้ถ้ากรณีเริ่มต้นจุดเดียวกันแล้วอยู่ดีๆอยากแยกทาง
ก็ไปเซ็นใบหย่า
เฮ้ยทำไมเป็นเวเศร้าอ่ะ
มีอะไรในใจหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าไม่มี
เออมีอะไรในใจหรือเปล่า
ไม่มีสมบัติอะไรให้
เฮ้ยคุยมันอมเงินด้วยอมมรดกด้วย
คือไม่ใช่แค่แยกบ้านนะนี่คิดเรื่องผลประโยชน์แล้วนะ
เอาเงินแล้วเอาเงินแล้ว
โหน่าเกลียดว่ะ
จะแยกทางอย่างไรโดยไม่ใช้พลังงานอันนี้มี5ไอเดียค่ะเดี๋ยวจำลองสมมติอันนี้กันชนเนาะแล้วถ้าเราส่งปกติเราก็จะส่งตรงไปปกติเดี๋ยวให้น้องส่งปกติไปก่อน อันนี้แบบทั่วๆไปก็คือเริ่มต้นแล้วไปจุดจบแต่ถ้าเราอยากแยกทางขึ้นมาเรามีอีกชิ้นส่วนหนึ่งก็คือตัวคอนโซลไอเดียแรกเราจะให้ไปทางเรียกว่า subway ค่ะไปดินเราจะมีตัว part ตัวนี้ที่เป็นสีแดงนะคะมันจะไปชนกับ trigger ตัวนี้แล้วตัว part ก็จะ drop ลงด้านล่างตัวนี้พอชน trigger สีแดงปุ๊บลงปั๊บ ก็เป็นการแยกแบบไปใต้ดินไอเดียที่2 slideway ค่ะก็จะเป็น trigger สีเขียวอันนี้จะใช้หลักการพื้นเอียงค่ะมันก็จะเอียงด้วยมุมที่เหมาะสมแล้วมันก็จะสไลด์ไปแล้วก็จะ return กลับมาโดยใช้หลักการถ่วงน้ำหนักเราจะมีน้ำหนักถ่วงบริเวณด้านนี้
น้ำหนักของ part พวกนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าตัวจำลองเนี่ยไม่เยอะค่ะแต่ว่าถ้าตัวชิ้นงานหน้างานจริงเนี่ยมีทั้ง4โลแล้วก็20โลแต่ว่าเราสามารถ balance ให้อยู่บนรางเดียวกันได้
คนที่คิดระบบนี้ขึ้นมาคือจากทางญี่ปุ่นเหรอครับ
อันนี้ทีมน้องๆเลยค่ะ น้องคนไทยเนี่ยค่ะ
อ๋อคนไทยเป็นคนคิดแล้วค่อยกระจายเอาเทคนิคอันนี้ไปตามศูนย์ต่างๆทั่วโลก
คุณพวกคุณเงินเดือนกับโบนัสอยู่ไม่ไกลแล้วนะฮะคือตรงนี้บอกเลยก้าวกระโดดยอดเยี่ยม
ระบบนี้ใช้นานยังครับ
ตัว demo นี้เราคิดมา3เดือนเดี๋ยวเราจะพาไปดูของจริงเราจะส่งตัวกันชนจากโรงฉีดมาลายประกอบในระยะทาง430
มาที่นี่
เมตร
นี่คืออยากไปดูของจริงต้องเช็ค key message ก่อน key message ที่หนึ่งคือคุยเรื่องคาราคุริอันนี้เขาบอกเขาย้ำเลยนะให้พูดเรื่องนี้อีกข้อหนึ่งย้ำหน่อยว่าเขาโสดอยู่นะฮะ
อ๋อนี่อยู่ใน key message ด้วย
เป็น key message ด้วยสวยเก่งโสดทางนี้ก็โสดอยู่เหมือนกันนะครับ
อ๋อพอดีเหรอคะ
พอดีกันเลยครับ
แต่ก่อนเราจะส่งตัวกันชนโดยใช้ e-car แบบนี้นะคะ พนักงานขับแล้วก็ลากมา แต่ตอนนี้คือเราไม่ใช้ e-car แล้ว เราก็ส่งลอยฟ้าขึ้นมาเลย ที่เห็นวิ่งมาข้างบนก็จะเป็นตัวกันชนค่ะเนี่ยค่ะลอยอยู่ข้างบนมาแล้วกันชนหน้า
สรุปก็คือตอนที่เราเอาไอ้รางนี้ไปคืนนะครับแล้วก็แค่ทำให้ไอ้ฝั่งเนี้ยที่เป็นฝ่ายรับอะสูงกว่า แล้วก็กดขึ้นเหมือนตะกี้ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ มีทางต่างระดับมา ตัวต้นทางจะสูงกว่า ตัวปลายทางจะต่ำกว่า ถ้าอย่างเงี้ยขาไปเราเห็นใช่ไหมคะ ขากลับจะเป็นรางฝั่งนู้น
มีรางสองฝั่ง คือฝั่งหนึ่งก็เอียงเข้าไปหาฝั่งนี้ อีกรางหนึ่งเอียงไปหาฝั่งนู้น
ตรงนี้เราจะไปดูว่ากันชนเริ่มต้นมาอย่างไง จะไปดูที่เครื่องฉีด
ทวิภพชูเตอร์
มีที่มาค่ะ คือจากเดิมเราจะส่งกันชนไปที่กระบวนการด้านล่าง แต่ทีเนี้ยเราอยากจะทะลุมิติไปหาชั้น 2 เลย เราก็เลยทำการยกจากชั้นล่าง ยกกันชนยกลอยขึ้นมา แล้วก็ส่ง แล้วก็ทำการเจาะผนังฝั่งโน้นนะคะ เพื่อทะลุไปหา process ถัดไป ก็เลย feel เหมือนทวิภพที่เราข้ามมิติไปได้ อันนี้เป็นเครื่องฉีดที่ด้านในเราก็จะมีแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ที่จะมีหน้าตาตามแต่ละกันชนแต่ละชนิด ทีนี้เราก็จะใช้หัวฉีดฉีด material ข้างในก็จะเป็นพลาสติกค่ะ ก็ฉีดแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ 35 วินาที ก็จะได้ 1 ชิ้น ตอนนี้เรายังอยู่ในโรงฉีดพลาสติกอยู่นะคะ เมื่อกี้ที่ไปดูเป็นเครื่องฉีดเนาะ ฉีดกันชนออกมาเสร็จแล้วเราก็ส่งพ่นสี แล้วก็ลงมาประกอบเล็กๆ ก่อนที่จะมา process สุดท้าย ก่อนที่จะส่งไป assembly line เราจะมีการเช็คคุณภาพตรงนี้ แล้วค่อยส่งชิ้นงานยกขึ้นลอยฟ้าไป ก็ตรงนี้เป็นชิ้นงานกันชนที่พ่นสีแล้ว แล้วก็ subassembly แล้ว เป็น subassembly component เล็กๆ น้องก็จะมีการส่งชิ้นงานกันชนยกขึ้นไปด้านบน มุมนี้ก็จะเห็นชัดว่ากันชนจะยกขึ้นแบบนี้ และที่ลอยอยู่ด้านซ้าย ตรงนั้นเป็นคอนโซล ทีนี้เราก็จะมีtrigger ว่าจะให้กันชนขึ้นไปก่อน แล้วกันชนก็จะไหลไปถึงบริเวณโค้งตรงนู้นนะคะ มันก็จะมีสัญญาณเพื่อสั่งให้คอนโซลเนี่ยตามไป
ใจตอนนี้กำลังคิดไปว่าในอนาคตโรงงานจะพัฒนาให้คนนั่งได้ไหม
เดี๋ยวอยากเล่นเอง
น่าสนใจนะ ถ้ามีรางแบบขนานกันไปแล้วเหมือนแบบอ๋อมาดูงานเหรอคะ เชิญขึ้นรางนี้ค่ะ
คนยิ่งเยอะจะยิ่งเร็วนะ
น้ำหนักเยอะ อันนี้คือลายประกอบแล้วค่ะ ที่เราเรียกว่ามารูเอ เราก็จะมีกันชนที่ส่งจากมารูอาหรือว่าโรงฉีดพลาสติกที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้ลอยฟ้ามา 430 เมตร มาลงตรงนี้เลย
แล้วน่าจะเป็นครั้งแรกที่เราเห็นลายประกอบแบบเคลื่อนที่ไปด้วยแล้วคนประกอบอ่ะเหมือนเดินแบบทำไปด้วยอะครับ
ซึ่งในนี้ก็จะมีสถานีย่อยๆ ของเขาแต่ละ process
เมื่อกี้ผมชอบอันหนึ่งชื่อครับ เรียกโรงงานที่นี่แพลนว่าอะไรครับ มา
มารุมารุเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ แปลว่าวงกลม วงกลมหรือวงเล็บใช้แทนชื่อแผนก
มารุเอมารุบี
มารูอาอย่างเงี้ยมารูอาก็คือชื่อเต็มคือเรซินเป็นชิ้นงานพลาสติกที่ฉีด
อย่าบอกนะมารูเอคือ assembly
ถูกต้อง
มารุบี
ไม่มี
มารู้เรื่อง
โอเค ตรงนี้ครบถ้วนนะ แล้วเราไป
ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ໂຮງງານຜະລິດລົດໂຕໂຍຕ້າທຸກຄົນທີ່ຄົນລາວນິຍົມໃຊ້ ອັນນີ້ນ້ອງລາເຫັນແລ້ວຍັງຍອມຮັບເລີຍໃນສີມືຂອງຄົນໄທນີ້ ຄືເພິ່ນເກັ່ງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໃນການຄົ້ນຄິດຫຼືວ່າຜະລິດທຸກຄົນ ແລະຫຼັກໆເລີຍກໍຄືລົດຂອງຝັ່ງໄທຫຼືວ່າຍີ່ຫໍ້ໂຕໂຍຕ້ານີ້ທຸກຄົນ ຄົນລາວນິຍົມໃຊ້ຍ້ອນວ່າຄຸນນະພາບດີທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືຍອມຮັບເລີຍວ່າລົດ ຫຼືວ່າຍີ່ຫໍ້ຂອງໄທແຕ່ລະຍີ່ຫໍ້ ແຕ່ລະລຸ້ນທຸກຄົນ ຍອມຮັບເລີຍວ່າລົດຂອງເພິ່ນນີ້ຄືແບບໃຊ້ດີເນາະ ທົນທານທຸກຄົນ. ແລະທີ່ສຳຄັນພີ່ນ້ອງ ຄວາມແຕກຕ່າງກ່ຽວກັບລາຄາລະຫວ່າງໃນໄທກັບໃນລາວທຸກຄົນ ເປັນຫຍັງລາຄາມັນຄືໂຕນກັນຫຼາຍເນາະ? ອັນໜຶ່ງເລື່ອງລາຄາທຸກຄົນ ຄວາມແຕກຕ່າງລະຫວ່າງເຂົາວາງຂາຍໃນໄທກັບໃນລາວທຸກຄົນ ລາຄາມັນຈະແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍເນາະ. ຄືເຂົາຂາຍໃນປະເທດໄທທຸກຄົນ 299,000 ບາດທຸກຄົນ ແລ້ວມາຂາຍໃນປະເທດລາວ 646,000 ບາດທຸກຄົນ ລາຄາມັນໂຕນກັນຫຼາຍເນາະ. ແລະເປັນຫຍັງຄືລາຄາມັນໂຕນຫຼາຍທຸກຄົນ? ຍ້ອນເປັນຫຍັງລາຄາມັນຄືໂຕນກັນຫຼາຍເນາະ? ອັນໜຶ່ງມາທຸກຄົນ ໃນປະເທດໄທເພິ່ນເປັນຄົນຜະລິດເອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນຳເຂົ້າທຸກຄົນ ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ຖືກກວ່າ. ແລະໄປຂາຍໃນຝັ່ງລາວ ເປັນຫຍັງລາຄາມັນຄືໂຕນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ? ຍ້ອນວ່າລົດເຮົານຳເຂົ້າຈາກປະເທດໄທໄປປະເທດລາວທຸກຄົນ ມັນກໍຈະໄດ້ລາຄາທີ່ແບບຫຼາຍກວ່າປະເທດໄທທຸກຄົນ. ກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະເທດໄທເພິ່ນມີໂຮງງານຜະລິດລົດ ຫຼືວ່າມີຫຼາຍໆຍີ່ຫໍ້ ມີໃຫ້ເລືອກທຸກຄົນ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ລາຄານີ້ແບບມັນບໍ່ຄືກັນທຸກຄົນ. ແຕ່ກໍນ້ອງລັດເຫັນນີ້ ລົດໃນລາວນີ້ທຸກຄົນ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນຂອງຍີ່ຫໍ້ໄທຫຼາຍທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນວີໂວ ຟໍຈູເນີ ໂຕໂຍຕ້າຕ່າງໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແລ້ວແບບ ໂອ້ໂຫ ຍອມຮັບເລີຍວ່າສີມືຂອງຄົນໄທນີ້ຄືແບບບໍ່ແພ້ຊາດໃດໃນໂລກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດກໍພາພີ່ໆມາດູມາຊົມເນາະ ໂຮງງານຜະລິດລົດໂຕໂຍຕ້າພີ່ນ້ອງຂອງຝັ່ງໄທ. ນ້ອງລັດກໍເພິ່ງຮູ້ວ່າເພິ່ນຜະລິດທີ່ປະເທດໄທທຸກຄົນ. ຄືໂຮງງານຜະລິດນີ້ຄືແບບອະລັງການພີ່ນ້ອງ ມະຫາສານ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລັດຂອບຄຸນຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນ້ອງລັດ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປຂອງນ້ອງລັດເດີຈ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.